สวัสดีครับจากสงครามกาซาของอิสราเอลและก็ฮามาสทำให้กลุ่มฮูตีซึ่งก็เป็นพันธมิตรกับฮามาสพยายามแสดงออกด้วยการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงเพราะว่าฮูตีเนี่ยไม่สามารถเข้ามาช่วยฮามาสในกาซาได้อันนี้พูดง่ายๆคือก่อความไม่สงบระรานเพราะว่าฮูตีเนี่ยทำได้แค่นั้นฮูตีโจมตีเรือแล้วก็จับเรือของญี่ปุ่นพร้อมกับจับตัวของลูกเรือไปจนสหรัฐอเมริกานี่ต้องจัดตั้งกองเรือขึ้นมาคุ้มกันในทะเลแดงนอกจากนั้นแล้วนะครับฮูตีก็ยังพยายามใช้ขีปนาวุธส่งเข้าไปที่อิสราเอลแต่ว่าถูกสกัดไว้ได้นี่ทั้งหมดโจมตีอิสราเอลแบบตรงๆเนี่ยมันยากไปฮูตีเลยมาเน้นโจมตีเรือที่ผ่านน่านน้ำเยเมนแทนนะครับสหรัฐอเมริกาก็เตือนแล้วหลายครั้งจนในที่สุดเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็จัดการจมเรือของฮูตีไปสามลำต่อมา ยู เอ็น เอส ซี ประชุมลงมติประณามกลุ่มฮูตีแล้วก็เรียกร้องให้ปล่อยเรือกับลูกเรือซึ่งสมาชิก ยู เอ็น เอส ซี เห็นชอบ สิบเอ็ด เสียงงดออกเสียง สี่ เสียงจากสมาชิกของ ยู เอ็น เอส ซี ทั้งหมด สิบห้า ประเทศนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์ไม่มีใครนี่คัดค้าน แอดมินได้วิเคราะห์เมื่อวานว่าถ้ามติออกมาแบบนี้ฮูตีนี่จบเกมแน่เพราะว่ามตินี้จะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความชอบธรรมในการตัดสินใจโจมตีฮูตีแบบตรงๆได้หมายถึงโจมตีฮูตีในดินแดนของเยเมนนะครับโดยไม่มีใครนี่โวยวายเพราะว่ามติของ ยู เอ็น เอส ซี นี่ออกมาแล้วและแล้วก็ได้ฤกษ์แล้วครับกองกำลังของสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษเนี่ยได้เปิดฉากโจมตีฮูตีทั้งทางอากาศทางเรือแล้วก็จากเรือดำน้ำโดยมีเป้าหมายคือคลังอาวุธของฮูตีระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็ระบบขนส่งต่างๆของกลุ่มฮูตีแน่นอนว่ามันถูกล็อกเป้าไว้นานแล้วแค่รอโอกาสนี้เท่านั้นงานนี้สหรัฐอเมริกานี่ไม่เท่าไหร่แล้วครับแต่ว่าดูเหมือนอังกฤษเนี่ยจะกำหมัดนี่มากกว่าเพราะว่าอยากเล่นงานฮูตีนี่มานานแล้วการโจมตีในครั้งนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นสงครามขยายตัวอะไรเป็นแค่การวางมือบนศีรษะของฮูตีนี่แบบหนักหน่อยก็เพื่อเป็นการสั่งสอนอบรมบ่มนิสัยไม่ได้ตั้งใจกวาดล้างฮูตีแต่อย่างใดนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนบอกว่าเป็นคนสั่งโจมตีกลุ่มฮูตีก็เพื่อตอบโต้โดยตรงต่อการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงนอกจากสหรัฐอเมริกากับอังกฤษแล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนจากออสเตรเลียบาห์เรนแคนาดาและก็เนเธอร์แลนด์ด้วยการโจมตีนี้ใช้การโจมตีจากเครื่องบินรบแล้วก็ขีปนาวุธโทมาฮอว์กจำนวนหนึ่งแน่นอนว่าฮูตีนี้ต้านไม่ได้เรดาร์ของฮูตียับสถานที่เก็บโดรนแล้วก็ปล่อยโดรนนี้พังรวมถึงคลังของขีปนาวุธการสั่งสอนฮูตีในครั้งนี้เป็นสัญญาณเตือนที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีเยเมนแบบโดยตรงเนื่องจากต้องการรักษาระดับของสงครามในกาซาแต่ว่าครั้งนี้สุดทนแล้วครับและก็ได้โอกาสจากมติของ ยู เอ็น เอส ซี คนที่ส่งโทมาฮอคให้กับฮูตีก็คือเรือดำน้ำ ยู เอส เอส Florida ซึ่งเราไม่ได้ยินข่าวมาก่อนว่ามาอยู่ตรงนี้ เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยแค่รอมติของ ยู เอ็น เอส ซี การโจมตีฮูตีในครั้งนี้ถือว่าเป็นแบบเบาๆ ไม่ได้หนักมืออะไรนะครับ ก็เพื่อต้องระมัดระวังอย่างมาก ในแง่ของการจำกัดการขยายวงของสงคราม เราต้องรอดูว่าฮูตีนี่จะแก้มืออย่างไร ยิ่งแก้ก็ยิ่งเจ็บ ลำพังฮูตีจะมาโจมตีกองเรือของสหรัฐอเมริกานี่คงยากมาก แต่ว่าสิ่งที่เป็นกังวลคือฮูตีจะหันไปโจมตีซาอุดิอาระเบียนี่หรือเปล่า และถ้าเป็นแบบนั้นซาอุโจมตีเยเมนแน่ เพราะว่าเคยทำมาก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าสหรัฐอเมริกานี่เบรกซาอุนี่เอาไว้ก่อนหน้านี้ ก็ต้องดูการดิ้นรนของฮูตีนี่ต่อไป ในระหว่างนี้อิหร่านเนี่ยก็ยึดเรือน้ำมันเป็นการตอบโต้ ต้องดูว่าอิหร่านจะเปิดหน้าสู้นี่หรือไม่ จริงๆถ้าสหรัฐอเมริกาเด็ดขาดกว่านี้ ปัญหามันก็จะน้อยลงไป แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าทุกอย่างมันมีขั้นมีตอน ทำตามใจนี่ไม่ได้ หนักมือไปก็สงสารชาวบ้าน ใจดีเกินไป กลุ่มก่อการร้ายก็ได้ใจ ก็ต้องบริหารสถานการณ์ไป แต่ว่าที่แน่ๆฮูตีเนี่ยโดนทุบเบาๆนี่ไปแล้ว จะทำยังไงต่อล่ะครับ แน่นอนว่าการโจมตีเยเมนในครั้งนี้หลายฝ่ายกังวลว่าสงครามจะขยายตัวยืดเยื้อกลายเป็นสงครามภูมิภาคยากในการควบคุม แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วถ้าอิหร่านไม่ฮึดฮัดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้ว่ากลุ่มฮูตีจะก่อกวนเพิ่มขึ้น แต่ก็อยู่ในการควบคุมยังคุมได้ เพราะว่าศักยภาพของฮูตีไม่ได้มากมายในขนาดนั้น ถ้าฮูตีอาละวาดละรานเพื่อนบ้านซาอุดิอาระเบียกับ ยู เอ อี ก็พร้อมที่จะโจมตีนี้อยู่แล้ว อันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก่อนหน้านี้ฮูตีกับซาอุเนี่ยโจมตีกันมาก่อน และซาอุโจมตีฮูตี โดยมี ยู เอ อี นี่มาช่วยซาอุด้วย ทำให้ชาวเยเมนนี่สูญเสียจำนวนมาก เพราะว่าซาอุหวังกวาดล้างให้สิ้นซาก สหรัฐอเมริกาก็ปรามซาอุดิอาระเบียนะครับ โดยการไม่ขายอาวุธให้ ทำให้ซาอุเนี่ยไม่พอใจสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้นสหรัฐอเมริกาก็ยังเข้ามาไกล่เกลี่ยระหว่างซาอุกับกลุ่มฮูตีให้สงบศึก และสหรัฐอเมริกาก็ยังถอดรายชื่อกลุ่มฮูตีออกจากกลุ่มก่อการร้าย ทำให้ซาอุดิอาระเบียนี่ไม่พอใจสหรัฐอเมริกาหนักจนมาถึงวันนี้นะครับ มาคราวนี้ฮูตีนี่ก่อเรื่องสหรัฐอเมริกาก็ต้องเข้ามาปราม น่าสนใจว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะยอมขายอาวุธให้กับซาอุดิอาระเบียเหมือนเดิมนี่หรือไม่ เรื่องสหรัฐอเมริกากับซาอุต้องคุยกันยาว ความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะดีมากนัก เพราะว่าเรื่องของฮูตีนี่แหละครับสหรัฐอเมริกาไม่ขายอาวุธให้ เพราะว่ากลัวซาอุดิอาระเบียเอามากวาดล้างชาวเยเมน แต่ก่อนซาอุเนี่ยซื้อเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้ซาอุหันไปสนใจ ยูโรไฟเตอร์ไทฟูนจากอังกฤษและซาอุหันมาหาจีนนี่มากขึ้นคงจะเป็นบทเรียนให้กับสหรัฐอเมริกาว่าผู้ก่อการร้ายไว้ใจไม่ได้นิสักกลุ่มช่วยมากแค่ไหนไม่เคยสำนึกบุญคุณนี้อยู่แล้วต้องเด็ดขาดบ้างไม่งั้นจะเป็นหอกข้างแคร่สร้างความเดือดร้อนพูดไม่ฟังไม่ควรใจอ่อนอีกต่อไปนะครับรอดูว่าฮูตีโดนสั่งสอนแล้วจะจำไหมหรือว่าต้องสั่งสอนให้หนักกว่านี้จะมีรอบสองรอบสามไหมต้องรอดูต่อไปนะครับ ส่วนสงครามยูเครนตอนนี้ต่างฝ่ายต่างหาวิธีโจมตีกันในช่วงหน้าหนาวนะครับการเดินทัพทางพื้นดินนี้ทำได้ยากมากเครื่องบินก็ใช้ได้ไม่ปลอดภัยอาวุธที่เหมาะสมที่สุดก็คือโดรนแล้วก็ขีปนาวุธตอนนี้รัสเซียหันมาใช้โดรนนี้มากขึ้นรวมถึงอาวุธราคาถูกต่างๆอันนี้หมายถึงขีปนาวุธรุ่นเก่านะครับจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยจำเป็นต้องใช้เท่าที่มีมีอะไรต้องเอาออกมาใช้เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยรัสเซียต้องการทำลายแหล่งพลังงานของยูเครนช่วงนี้เราจะได้ยินข่าวว่ารัสเซียโจมตีหนักนี้ทุกวันก็ต้องเร่งมือแล้วครับเดี๋ยวหน้าหนาวเนี่ยก็หมดแล้ว ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ นายเพิ่มขึ้น แปดร้อยสามสิบ นายค่อนข้างสูงนะครับรถถัง หกพันห้าสิบ คันเพิ่มขึ้น สิบสอง รถยานเกราะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด เพิ่มขึ้น ยี่สิบสอง ปืนใหญ่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบห้า จรวดหลายลำกล้อง เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับระบบป้องกัน หกร้อยสี่สิบเอ็ด เพิ่มขึ้น สอง โดรน หกพันแปดร้อยสี่สิบสาม เท่าเดิมเครื่องบิน สามร้อยยี่สิบเก้า เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์ สามร้อยยี่สิบสี่ เท่าเดิมขีปนาวุธร่อน หนึ่งพันแปดร้อยหก เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับเรือรบ ยี่สิบสาม เรือดำน้ำ หนึ่ง นี่เท่าเดิมพาหนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ด แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ